สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามที่สามที่ประเทศบัลแกเรียนะครับ คู่ระหว่างไทยและเกาหลีใต้ สำหรับผลงานก่อนหน้านี้ก่อนที่ทั้งคู่จะพบกันนั้น โดยผลงานล่าสุดไทยและเกาหลีใต้นั้นพ่ายทั้งคู่นะครับ เกาหลีใต้นั้นพ่ายต่อตุรกีไปสามต่อหนึ่งเซต ส่วนไทยนั้นพ่ายต่ออเมริกาไปสามต่อหนึ่งเซตเช่นกันนะครับ โดยเกมวันนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยสู้อย่างเต็มที่ก่อนจะชนะเกาหลีใต้ไปสามต่อศูนย์เซตนะครับ โดยเซตแรกนั้น ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด เซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และเซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ไทยมีคะแนน สิบห้า คะแนน ยังรั้งอยู่อันดับแปดของการแข่งขันเนชั่นลีกนะครับ หลังจบเกมการแข่งขันนั้น ได้มีความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ ได้มีความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลกันครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาตินะครับ คอมเมนต์แรก ยินดีด้วยประเทศไทยทำได้ดีมาก และได้โปรดเล่นด้วยรอยยิ้มสนับสนุนคุณจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์คนต่อมา รักทีมนี้ฉันหวังว่าพวกเขาจะไปได้ไกลในการแข่งขัน ประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมา มาลุ้นกันอีกรอบ เพื่อลุ้นรอบสุดท้ายกัน อยากเห็นทีมไทยเข้ารอบสุดท้าย คอมเมนต์คนต่อมา ลุ้นแชมป์ไทยแลนด์ สามเกมต่อไปจะยากมาก คอมเมนต์คนต่อมา เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศจริงๆ ฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากให้ทีมผ่านเข้ารอบโอลิมปิก ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย สวัสดีประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทยที่รักและสนับสนุนจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์คนต่อมา ขอแสดงความยินดีประเทศไทย ผมสนับสนุนประเทศไทยครับ ญี่ปุ่น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ งานที่น่าตื่นตาตื่นใจประเทศไทย ทีมที่ฉันชอบที่สุดอยากเห็นพวกเขาในโอลิมปิก คอมเมนต์คนต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทีมโปรดของฉันประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมานะครับ เล่นดีมากเป็นกำลังใจให้คุณในรอบสุดท้าย คอมเมนต์ของคนต่อมา บล็อกมหัศจรรย์ของไทย สิบเจ็ด แต้มในนัดนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไป มีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูบอลไทย รักประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ไทยแลนด์สู้ๆ หวังว่าจะเข้ารอบสุดท้าย คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ทีมไทยเล่นดีที่สุดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ไม่มีทัดดาว ยินดีด้วยและพวกเขายังมีสามทีมให้สู้ด้วย คอมเมนต์ของคนต่อไป ส่งความรักจากฟิลิปปินส์สู่ไทยเป็นกำลังใจให้คุณ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทีมไทยทำได้ดี สู้ต่อไปทีมไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทีมไทยคู่ควรกับโอลิมปิกเกม ฉันหวังว่าจะได้เห็นพวกเขาเล่นในปารีส คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ตอนนี้คุณคือขุมกำลังวอลเลย์บอลในเอเชียโชคดีในปารีส สองพันยี่สิบสี่ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เกมยอดเยี่ยม ฟอร์มเยี่ยม โดยทีมไทยและเกาหลีที่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เก่งประเทศไทยสู้ต่อไป พวกเราคอยดูแลคุณ คอมเมนต์ของคนต่อมา รอบสุดท้ายของประเทศไทยใกล้จะเสร็จแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมา ฉันคิดว่าประเทศไทยจะไปโอลิมปิกครั้งนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมา ทีมไทยดีที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อมา พรุ่งนี้พบโดมินิกัน ฉันหวังว่าไทยจะชนะ สามต่อศูนย์ อีกครั้ง สิบแปด แต้ม คอมเมนต์ของคนต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยในเกมนี้ ทีมเกาหลีเล่นดีมาก ฉันหวังว่าหลังจาก VNL ทีมเกาหลีจะกลับมาอย่างแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมา ขอให้เกาหลีชนะนัดต่อไป และขอให้ทีมไทยชนะด้วย คอมเมนต์ของท่านต่อมานะครับ พรพรรณเป็นผู้เล่นที่สุดยอด ลุยกันต่อไปเลยสาวๆ คอมเมนต์ต่อมา ทีมไทยเล่นอย่างประหยัดสำหรับสามแมตช์ถัดไปรักเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมา ทีมไทยเล่นด้วยรอยยิ้มและความสุข คนนับถือมาก อ่อนน้อมถ่อมตนแบบไทยๆ ประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อมา อีกหนึ่งเกมที่ดีที่สุดประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อไป ไทยมีการทำงานเป็นทีมที่ดี การโจมตีทางเทคนิคนั้นน่าทึ่งและน่าทึ่ง การปิดล้อมนั้นยอดเยี่ยมและแม่นยำ ทีมเกาหลีก็ไม่เลว พวกเขาดูแข็งแกร่งและทะเยอทะยาน คอมเมนต์ท่านต่อไป การบล็อกนั้นมีประสิทธิภาพมาก พวกเขาทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเพื่อที่จะได้รับชัยชนะ คอมเมนต์ต่อไป ขอให้ประเทศไทยโชคดีในความฝันโอลิมปิกของคุณ ฟิลิปปินส์และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่กับคุณ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาตินะครับ วันนี้ทีมไทยเล่นได้ดีมาก พวกเขาเล่นด้วยความกระตือรือร้น และกระหายที่ชนะ อนาคตดูสดใสสำหรับประเทศไทย สู้ต่อไปนะสาวๆ จบไปแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นแฟนบอลวอลเลย์บอลบางส่วนที่ผมได้หยิบยกมานะครับ เป็นความคิดเห็นและเป็นมุมมองบางส่วนของแฟนบอลวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ โดยนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น จะพบกับโดมินิกันวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ มาร่วมใจกันเชียร์ให้กำลังใจวอลเลย์บอลสาวไทยกันนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นหรือชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ